สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับพระที่ผมนำมาในวันนี้นะครับก็สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องนะครับก็จะพิมพ์ไว้นะครับ พระกริ่งสิงหบุราจารย์เจริญพรพระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโมวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของกล่องนะครับก็จะขออนุญาตนำบางท่านไปดูไปชมองค์พระด้านในนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ สำหรับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อจรัญท่านก็ได้อนุญาตให้จัดสร้างนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อนำปัจจัยรายได้ไปช่วยฟื้นฟูส่งเสริมกิจกรรมด้านกรรมฐานการปฏิบัติธรรมและรักษาศีลนะครับฟื้นฟูสถานปฏิบัติที่ถูกทิ้งร้างนะครับสร้างรั้วกำแพงแล้วก็บูรณะเสนาสนะต่างๆภายในวัดกระเจียวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ พระกริ่งรุ่นเจริญพรออกเมื่อปีพ.ศ. 2554 นะครับ ก็จะนำพาทุกท่านไปดูไปชมองค์พระนะครับ สำหรับพระกริ่งที่ผมนำมาในวันนี้นะครับก็นำเอา พระกริ่งเนื้อสำริดแดงนะครับนำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ สังเกตลักษณะประกายที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระก็ทำให้เกิดประกายนะครับ มีลักษณะคล้ายสีรุ้งนะครับสำหรับ พระเนื้อโลหะแต่ละเนื้อก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ คราบที่เกิดขึ้นที่องค์พระก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์ดูแล้วก็มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับประกายที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับคราบที่เกิดขึ้นดูแล้วก็ มีเสน่ห์นะครับก็เป็นการนำเอาพระที่ได้ บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ สำหรับตำนานการสร้างพระกริ่งนะครับก็มีมา จากทางทิเบตมาจากทางประเทศจีนนะครับในประเทศไทยก็มีประวัติการสร้างเริ่มมาในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ หลายๆวัดก็มักจะนิยมสร้างพระกริ่งนะครับ ตามตำนานการสร้างครับทางทิเบตหรือว่าทางประเทศจีนนะครับก็จะสร้างเพื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าปางหนึ่งนะครับพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้านะครับพระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นกษัตริย์แห่งหมอยานะครับ ความปรารถนาของพระองค์นะครับนอกจากจะนำพามวลมนุษย์ให้รอดพ้นจากวัฏสงสารแล้วนะครับยังมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ก็เป็นการสร้างเพื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าปางนี้นะครับ สังเกตลักษณะประกายที่เกิดขึ้นนะครับ มิติรายละเอียดที่องค์พระชัดเจนนะครับ ก็จะขออนุญาตขยายภาพขึ้นมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็น รายละเอียดของพระพักตร์นะครับลักษณะของพระพักตร์อิ่มเอิบดูแล้วก็สบายใจครับ รองลึกที่เกิดขึ้นที่พระพักตร์ครับความคมชัดนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ ลักษณะของเม็ดพระศกมีลักษณะเป็น เม็ดกลมนะฮะ ประกายที่เกิดขึ้นก็ทำให้ องค์พระมีเสน่ห์นะครับ รายละเอียดที่เกิดขึ้นที่ เม็ดพระศกแล้วก็ลักษณะของพระพักตร์นะครับประกายที่เกิดขึ้นสีที่เกิดขึ้นก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ ลักษณะพาดซ้ายทรงถือวัชระนะครับ องค์พระก็จะนั่งอยู่บน แท่นบัวเจ็ดกลีบนะครับ ลักษณะมิติของ กลีบบัวเจ็ดกลีบนะครับ ประกายที่เกิดขึ้นก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ ความคมชัดแล้วก็ประกายที่เกิดขึ้นนะฮะ ดูแล้วก็เพลินนะเวลาที่ผ่านมานี่ก็เร็วนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเร็วมากครับ ดูแล้วก็สบายใจนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับมิติร่องลึกรายละเอียดที่เกิดขึ้นที่องค์พระด้านหลังนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับ ร่องลึกที่เกิดขึ้นนะครับสังเกตประกายที่เกิดขึ้นครับ มีลักษณะคล้ายสีลุงนะครับ ที่ด้านหลังที่บริเวณฐานขององค์พระนะครับก็จะมีชื่อรุ่นนะครับเจริญพรนะครับลักษณะมิติ ความหนาของตัวอักษรครับสังเกตฮะ ความคมชัดแล้วก็ประกายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเสน่ห์สำหรับพระเนื้อโลหะนะครับแต่ละเนื้อก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ ที่บริเวณฐานด้านล่างครับฝาปิดกริ่งนะครับก็จะมีลายเซ็น ที่บริเวณฐานด้านล่างนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของลายเซ็นชัดเจนนะครับ พระธรรมสิงหบุราจารย์นะครับลักษณะ ความคมชัดของลายเซ็นนะครับ ที่ด้านขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดนะครับรูปสิงห์นะครับปั๊มจมลงไปที่ฝาปิดด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตัวเลขครับสังเกตความคมชัดของตัวเลขที่ตอกลงไปที่ฝาปิดกริ่งนะครับ ด้านซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดรูปตัวยันนะฮะมิติความคมชัดสังเกตประกายที่เกิดขึ้นครับสีที่เกิดขึ้นที่บริเวณฝาปิดกริ่งด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดขององค์พระนะครับก็นำพาท่านมาดูมาชมองค์พระกริ่งนะครับ สำหรับเม็ดกริ่งด้านในนะครับก็มีความเชื่อกันหลายความเชื่อนะครับ บางความเชื่อก็เชื่อว่าเม็ดกริ่ง ที่บรรจุอยู่ภายในครับเป็น เม็ดกริ่งที่เกิดจาก พระเกจิอาจารย์ที่ได้ปลุกเสกด้วยคาถาคมนะครับเวลาที่ผู้เป็นเจ้าของครับมีเหตุเพศภัยก็จะมีเสียงดังครับก็จะทำให้ผู้เป็นเจ้าของได้รับทราบถึงภัยอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามานะครับ บางความเชื่อก็เชื่อว่าเวลาที่ผู้ได้บูชานะครับเขย่าฮะก็จะเกิดเสียง พระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าพระองค์ก็จะทรงรับทราบนะครับแล้วก็จะทรงแผ่พระบารมีมาช่วยเหลือผู้ที่ได้บูชานะครับก็จะเป็นประวัติความเชื่อนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดขององค์พระนะครับประกายที่เกิดขึ้นความสว่างที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ผมก็ได้นำพาทุกท่านมาดูมาชม พระกริ่งเจริญพร ปีพ.ศ. 2554 นะครับ สำหรับพระกริ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นพระกริ่งเนื้อสำริดแดงนะครับ จำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ 3,999 องค์นะครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมนะครับ ไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ